เมื่อได้เซิร์ฟสเก็ตมาแล้ว เธอก็ทดลองเล่นทันที อินดี้คิดว่าถ้าเธอเล่นโรลเลอร์เบลดเป็น การเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็คงไม่ยากเท่าไหร่ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็ต้องใช้เวลาในการจัดท่าทางสักระยะหนึ่ง จึงจะสามารถเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้อย่างคล่องในระดับหนึ่ง แต่พอคล่องแล้ว อินดี้ก็ถูกแม่จับได้ว่าแอบซ้อมเซิร์ฟสเก็ตในบ้าน อินดี้ เอาเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นในบ้านได้ยังไง ทำไมลูกไม่ไปเล่นที่สนามกีฬาท้ายบ้านล่ะ ที่ตั้งกว้าง เขาจัดสรรพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนให้เล่น ก็เพื่อการนี้แหละ ไหนๆเราก็จะไปสนามกีฬาอยู่แล้วอ่ะ ก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตไปเลยสิ จะได้ถึงเร็วขึ้น เมื่อคิดได้ดังนั้น อินดี้ก็ขึ้นไปยืนบนเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็ไถลไปข้างหน้าทันที แบบนี้ดีกว่าเยอะเลย แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แถมยังเย็นสบายด้วย ฮ่าฮ่า อินดี้มาแล้วไปโลด อินดี้รู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินมาก แต่ดูเหมือนว่าเธอจะลืมไปว่าทางเดินนั้นไม่เหมาะกับการเล่นอะไรแบบนี้ เพราะมีทั้งลูกระนาด และถ้าชิดขอบถนนมากๆ ก็เจอแผงเหล็กของท่อระบายน้ำอีก โอ๊ะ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 โอ๊ย ฝาท่อระบายน้ำแผ่นหนึ่งทำให้อินดี้เสียหลัก ตัวเธอเองกระเด้งลงจากแผ่นเซิร์ฟสเก็ต แต่แผ่นเซิร์ฟสเก็ตนั้นไม่ยอมหยุดด้วย กลับพุ่งไปข้างหน้าต่อ แย่แล้ว อินดี้รีบวิ่งตามไป เธอเห็นว่าแผ่นเซิร์ฟสเก็ตกำลังพุ่งตรงไปหาคนที่ขี่จักรยานมาทางนี้ ระวัง อินดี้รีบตะโกนเตือน จักรยานและเซิร์ฟสเก็ตล้มระเนระนาดบนท้องถนน ส่วนอีกฝ่ายยืนอยู่ข้างจักรยานที่ล้ม โชคดีที่อีกฝ่ายเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน จึงสามารถกระโดดลงจากจักรยานในจังหวะที่แผ่นเซิร์ฟสเก็ตเข้าชนกับล้อจักรยานได้ทัน ถ้าเกิดเป็นคนที่มีอายุที่กระโดดหลบไม่ทันแล้วล่ะก็คงได้ตกจักรยานบาดเจ็บแน่ๆ
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
ชายหนุ่มถอนหายใจเบาๆ แล้วหันมาดูอินดี้
เล่นตรงนี้มันอันตรายนะน้อง เกิดควบคุมไม่ได้ ลื่นลงไปบนถนน มีรถมาจะทำยังไง คราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกล่ะ
ขอ ขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว อินดี้รีบขอโทษเป็นการใหญ่ อีกฝ่ายก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และเมื่อตรวจสอบอุปกรณ์แล้วก็พบว่าจักรยานและเซิร์ฟสเก็ตไม่ได้เสียหายอะไร ทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน ชายหนุ่มขี่จักรยานจากไป ส่วนอินดี้นั้นเดินถือแผ่นเซิร์ฟสเก็ตตรงไปที่สนามกีฬา เพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้อีก